ชอบทำงานในป่านี่เห็นไหม มาหาฟืนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ฉันทำลายไอ้ตอไม้สูงๆนะ ฉันชอบจัง <laughs> ผ่าเอาขวาน ทุบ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  พังทลายไปเลยทีเนี้ย นั่นอีก อีกงานหนึ่งนี่ตอนนี้ฉันต้องเอาเลื่อยมาตัด หาฟืน ฉันก็ทำงานในป่าไปด้วยเนาะ ก็เพลินดี จะมาเก็บฟืนแบกฟืนตรงนี้ไง เครื่องทุ่นแรงก็เอาพลาสติกรองก่อนแล้วค่อย ขนใบไอ้นั่น ค่อยขนฟืนใส่ มันถึงไปง่ายหน่อย มาหาฟืนเด้ ทำทุกวันทำงานในป่าทุกวันพักนี้นะอืม ฉันต้องรีบทำงานในป่า ร้อน ร้อนแดดออกกำลังกายได้ไงทุบขอน ก็เลยร้อนสักนิดนึงนะ เอ๊ะวันนี้แมวเหมียวไปไหนน้อเนี่ยไม่มาหาแม่สักคนเลยไปไหนน้อเหมียวไอ้เหมียว ไปไหนเออแม่เอาข้าวมาให้ด้วยอยู่นะ แมวในป่าถ้าปกติเขาได้ยินเสียงเขาฉันเดี๋ยวเขาก็มาอืม ฉันดีใจฉันทลายตอตรงนั้นได้สูงๆนั่นฉันทุบมันพังหมดเลย แล้วต่อไปฉันจะทำอะไรอีก <laughs> ฉันจะเอาเลื่อยมาเลื่อยต้นไม้ ภายในสามสี่ปีนี้น่าจะหมดอยู่หรอกฟืนฉันนี่นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ล้มมาอีกเยอะแยะหน่อยนะไม่หมดหรอกเดี๋ยวปีหน้านี่นะ ฉันต้องมาขนตรงนี้นะ เนี่ย นี่เนี่ยตรงข้างหน้าฉันนี่ก็โอ้โหนี่ต้นไม้ใหญ่เลยนะที่มันล้มลงนะนะเก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง เห็นไหมนี่ ลำดับ ลำดับต่อไปนี่ฉันต้องมาทำตรงนี้นี่ฉันต้องมาตัดตรงนี้นี่ ฟืนน่ะนะ เนี่ย ฟืนเยอะเลยพุ่นน่ะบุ้ย เก็บบ่เบิดฟืนนี่ ใช้ทั้งปีปีหน้านี่ก็ไม่หมดสองสามต้นนี่เนาะเห็นไหม มันหักลงมาตรงนี้นะ นะ โอ้โห งานใหญ่ดูฟืนฉัน ขยันเลื่อยไหมแค่นั้น นู่นสี่ห้าต้นเรียงเต็มเลยเห็นไหมเยอะแยะมากเลย เลื่อยเอาที่เดียวละเดี๋ยวจะบอก ตาที่อยู่หน้าบ้านนะเดี๋ยวจะบอกแกมาเอาตรงนี้แหละ คงไม่ได้ช่วยตัดแล้ว แต่ให้เขามาเอาเองเขานะนะ โน่นอีกต้นนึงน่ะนะ ล้มเยอะอยู่ท้ายสวนฉันโน่นนู่นนู่นท้ายสวนฉันนู่น ยาวไปเลยนู่นจนถึงไอ้ ขาวๆเขียวๆตรงนู้นเลยแหละ หาไป เยอะฟืนบ้านฉันนะนะ ถ้าจะตัดให้มันโล่งหมดก็ได้นะแต่ก็สงสารจังสงสารต้นไม้เนาะ ไอ้พวกกระดอกระแดนี่หรือจะตัดมันดี <laughs> นี่เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาทำเพราะว่าทำงานทุกวันในในป่านี่เก็บฟืนทุกวันวันนี้ก็จะเอาแบบพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะเศษเศษต้นไม้หักใส่มือได้นะ แล้วก็ใช้เครื่องตัดเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละ ใช้เครื่องตัดเครื่องหนีบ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 หักป๊อปป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วก็เท้าตัวเองด้วยกระทืบมันลงไป ใช่ไหมล่ะ แล้วต่อไปก็จะมาทำตรงนี้ทีนี้ วันหลัง วันนี้น่าจะพอแล้วตรงนั้นน่ะนะ จะได้เอาเลื่อยเลื่อยใหญ่มามาหั่นตรงนั้นแต่สำหรับตรงนี้ต้องใช้มือหักนี่น่าจะได้ แต่ตอนนี้ฉันนั่งพัก <coughs> ฉันนั่งพักผ่อนฉันก็ ฉันก็ได้แค่ มาหักฟืนตรงนี้อีกนะ ก็จะบอกตาคนที่อยู่ พ่อใหญ่หน้าบ้านโน่นตาคนคุณลุงที่อยู่หน้าบ้าน จะบอกแกมาถ้าอยากได้ฟืนต้องเข้ามาเอาเลยตรงนี้มาเอาได้ ฉันอนุญาตให้แกมาเอา เอาไปใช้งานดูเพราะว่าคนที่อยู่แบบ ที่เขาไม่มีพื้นที่เยอะๆนะ เขาก็ไม่มีฟืนใช้เขาก็ต้องซื้อใช่ไหม ทีนี้ถ้าใครอยากได้ฉันก็จะ อนุญาตให้มา เอาไปใช้ มันไม่หมดหรอกก็ยิ่งดีเขาจะได้กำจัดขยะให้เราด้วย นู่นข้างหลัง นู่นเยอะต้นไม้ใหญ่ก็มีตรงโน้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะดูตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปดู เมื่อกี้เนี่ยฉันกระทืบตรงนี้ อืม ฉันจะพามาดูนะ เอ๊บ เนี่ยฉันกระทืบต้นนี้นี่ แล้วต้นไม้เนื้อแข็งที่มันล้มน่ะนะ ต้นไม้แห้งนะแล้วมันล้ม นี่ไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลยนี่แบบพอดีพอเหมาะเลย เหมาะที่จะทำฟืนอ่ะนะนี่นี่ แข็งแรงมากเลย ไม้เนื้อแน่น หนักมากที่เราจะยกนี่มันเป็นแบบน้ำหนักเยอะมากโบแมนว่าขอนดอกบานเฮ้านะ นี่อันนี้มันขอนดอกนี่ฉันกระทืบมันนี่ ฉันเอาขวานนะนะ ฉันเอา ขวาน เซาะเซาะเซาะฉันชอบที่เป็นตอแบบนี้ฉันกระทืบมัน กระหน่ำ ลงไป ตรงไหนอีกตอไหนที่จะต้องไปทำลายมัน <laughs> โน่นตรงโน้นอีกที่หนึ่งนะเห็นไหม โน่นน่ะนะต้นไม้หักเยอะ ฟืนเยอะมากเลยแหละ ไม่ต้องห่วงเยอะแยะ อ่าตรงโน้นอีกนั่น โน่นโน่นตรงโน้น ต้นไม้อะล้มเยอะมากเลยโน่นโน่นโน่นฟืนทั้งนั้นได้หมดทั้งนั้นเลย ใส่อยู่สามปีข่อยว่าบ่เบิดมาเออสามปีนี้น่าจะไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวปีนี้ก็เอาไปเยอะแล้ว ขนาดแค่อาทิตย์เดียวฉันหาฟืนเนี่ยนะฉันหาทุกวันไง น่าจะใช้ได้ <coughs> สามเดือนอยู่หรอก พอดีฤดู ที่เราต้องนี่ประหยัด ประหยัดพลังงานเพราะว่าถ้าหน้าที่ที่ทำความ ความเย็นน่ะมัน ความร้อนน่ะหนักกว่าเย็นอีกนะ <laughs> ทำความอุ่นบ้านน่ะเนาะ ใช้พลังงานเยอะนะ นั่นกับเปลืองก็หนาที่ว่าฤดูร้อนใส่แอร์อยู่เด้เออเปรียบเทียบกันนะนะ พ่อใหญ่บอกนะ ฉันก็เลยว่าเออ ตรงสวนนี้ตรงสวนนี้ที่เราจะ ประหยัดได้เออตรงนี้มัน เอาอะไรตัดได้ไหมตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอามา ฉันจะเอานั้นมางัดบังดูสิ ไหวไหม ตัดเรื่อยเรื่อยออกอ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็กลัวไม้ ทับหัวฉันอีกนี่เลย นี่ก็ตอไม้ที่ตายแล้วนี่ แต่ว่าไม่มีเห็ดที่กินได้เกิดตรงนี้เลยนี่เปล่าประโยชน์เดี๋ยวฉันจะเอาเลื่อยมาตัดให้มัน ล้มลง ให้มันหักเป็นชิ้นกระจุยไปเลย อืม